ปลาไหลใหญ่เลย โอ้ย โลกว่าตัวนี้ ใส่ผักกะแยงครับ มื้อนี้ต้มใส่ผักกะแยงกับใบมะขามอ่อน ครับผม รอชมเลยครับ สุกแล้วเด้อพี่น้อง มา สุกแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อบาดนี้ ต้มปลาไหลใหญ่ ใหญ่เลยครับนี่ ใบเข้ากัน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ครึ่ง 6-7 ขีดครับตัวนี้ ใส่ได้เลยครับ เห็นบ่ครับ นี่ละ อยู่ฮ้อนๆเลยครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางไกลทางไกลสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกันกับบ่าวจักรตรีอีกแล้วนะครับ บ่าวจักรตรีพามากินนี่ครับ ต้มปลาไหลใหญ่มื้อนี้ใส่ผักกะแยงครับ ส้มมันเป็นส้มมะขามนะครับ ใบมะขามต้ม โอ้ ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ ตัวเดียวคุ้มเลย ต้มตัวเดียว นี่มันตัวเดียวครับ บักใหญ่เลย <laughs> กินกับแจ่วนะครับนี่ แจ่วเผ็ดๆครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม คือเก่าแล้วครับ เต็มติ๊บคือเก่า มา มาพี่น้องมา ต้มปลาไหลกับบ่าวจักรตรีครับ ใส่พริกก่อน เผ็ดๆเลยครับ นี่ บ่าวจักรตรีต้องเผ็ดจักหน่อย ต้มปลาไหลครับ ฮ้อนๆเลยครับ เห็นไหม ใส่มันเข้าไป มา มาครับ มา ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีนำนี้ด้วยครับ พอแล้วก็จวดเลยครับพี่น้อง มา มา ต้มปลาไหลใหญ่ <laughs> โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ฮ้อนอยู่เลยครับพี่น้อง ส้มตุยลุย ส้มใบมะขามครับ เห็นไหม ตัวใหญ่เลยครับ ต้มเปื่อยดีขนาด แม่นละบาดนี้ มา มาพี่น้อง เว้นบายพอดี โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ต้มกินฮ้อนนะครับ นะครับ โอ้ โอ้ แซ่บพี่น้อง ต้มใส่ผักกะแยง ต้มใส่ผักกะแยง ใส่ส้มมะขาม ใบมะขามอ่อนครับ ฮ้อนอยู่พี่น้อง ต้มหอมผักกะแยงพร้อม ก็บรรยากาศลมวีวีแล้ว อากาศเปลี่ยนเลยเด้อครับ พอเดือน 10 เดือน 11 แล้ว โอ้ เข้ากันดีครับ ดูมันใหญ่นะครับ รุ่นปลาไหลรุ่นนี้ เบิ่ง โอ้ แซ่บ ตัวเดียวคุ้มนะครับ อยู่ไง ปลาไหลถืกรังเพิ่น อ๋อ แซ่บ ต้มเปรตปลาไหล ท่านชอบฮ้อนพี่น้อง ซื้อออกไหม นี่คือหัวขา ดูแข็งเลยครับรุ่นนี้ โอ้ มันตัวหัวมันหลุดพี่น้อง นี่ มันหัวเขาเหรอ นี่ตัวเดียวครับ ตัวใหญ่ พอดีพองาม พอดีอิ่ม โอ้ แซ่บพี่น้อง ต้มปลาไหลใหญ่ ต้มปลาไหลใหญ่ใส่ผักกะแยง เอาใบมะขามอ่อนใส่นำครับผม กับแจ่ว เอาพริกแดง แซ่บ พี่น้องลองกินมึง เฮ็ดกินมึงนะครับ แซ่บอีหลีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ย่างก่อน ต้มกินตอนฮ้อนๆ ได้แซ่บครับ ฮ้อนโพดมื้อนี้ <laughs> ครับผม ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจักรตรีนำเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าสิมีหยังมาสู่กันกินครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ